อ่าสวัสดีครับทุกท่านอัปเดตให้ฟังนะเอ้ยอัปเดตให้ดูนะครับว่ารถยังอยู่นะครับผม สำหรับเชฟโรเลตคันนี้ก็ดูดิเปรียบเทียบกับคันข้างๆเลยครับผมคันข้างๆนี่ปีเขาใหม่กว่าแต่จอดอยู่นี่ แทบไม่ต่างกันนะครับผมก็มีแต่ฝุ่นนะครับผมคันนี้ผมเพิ่งเอาไปเชียงใหม่ขึ้นดอยขึ้นอะไรมาหมดแล้ว นะครับผม ก็ถือว่า ใช้งานได้อย่างดีนะครับผมนั่งห้าคนสัมภาระเต็มหลังรถครับผมแบบว่า แบบรถท้ายนี่ย้อยมาเลยครับผมเพราะว่าน้ำหนักเยอะนะครับผมแล้วก็ ขับไปกลับได้อย่างปกติดีครับผม เอามากลับมายังไม่ทำเลยมีแต่ฝุ่นดูดิ ฝุ่นอย่างเดียวครับผมแล้วก็รอยมือ <laughs> รอยตีนแมว นะครับผมก็ ใครสนใจนะครับผมโทรมาเบอร์ที่ลงไว้ได้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต่อรองราคากันมาครับถ้าสนใจเพราะว่าผมก็จะรีบขายเดี๋ยวก็จะไม่มีที่จอดอีกแล้ว นะครับผมเชฟโรเลตคันเดิมนะครับผม พร้อมใช้งานของแท้ครับใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมัน ก็ใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไม่ได้ครับผมอัปเดตให้ดู นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ นี่เด็กข้างนอกกรี๊ดกันนะครับผมเข้ามาในรถก็เงียบนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูด้วย ทีเดียวติดนะครับไม่ต้อง คือถ้ารถมันไม่พร้อมเนี่ยผมคงไม่ ไม่ทะลึ่งเอาไปเชียงใหม่นะครับเข้าใจครับท่านคือผมอยากลองความประหยัดมันด้วยแล้วก็ ค่อนข้างประหยัดพอสมควรแล้วก็อยากลองว่า อยากรู้มันประหยัดขนาดไหนแต่เรื่องรถมั่นใจอยู่แล้วมันขับไปได้สบายอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่มั่นใจอ่ะ เชียงใหม่ผมตั้งทริปไว้นะทั้งหมดพันแปดเกือบพันเก้าร้อยโล รวมขึ้นดอยที่จริงจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่มันแค่หกร้อยกว่า แต่เราแบบว่าขึ้นดอยขึ้นอะไรไปที่อื่นครับรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับผม ครับเชฟโรเลตใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ